อึ๊บ โอ้ย ใส่งามๆเลยครับเฮ้ยเต็มกำมะยะครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ่า วันนี้อีสานจอบบอนกับสิพามาหา อยู่หากินคือเก่านะครับ นี่ครับ พามา พามายิงปลา นี่ อยู่กับอาวุธคู่กายเราคือเก่านี่นะครับ มื้อนี้ได้ทั้งปลามานำครับ เพื่อได้ปลากระสูบ ปลาสูตรปลาคอปลานิ่นครับ มาเบิ่งมื้อนี้ก็สิขี่รถ คอยเลาะๆๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปน้ำคลองตัวนี้ ก็เพื่อเราเห็นโตเราก็ยิงเลยครับ ขี่รถหายิงเลยพวกปลานิ่นปลา ปลาสูตรนะครับ นี่ก็ได้เบ็ดมานำ เพื่อเห็นปลาสูตรหลายๆเราก็ ใส่เหยื่อ เหยื่อปลอมนี่ครับตีนี่นี่เหลื่อมครับ เอามาลองมือครับวันนี้ เอาจักสิเป็นจังไดล่ะครับ ก็ จังไดก็ค่อย ติดตามรับชมครับ อืมเห็นปลานิ่นพอดีครับ อืมตุกใหญ่นะ โอ้เห็นไงสิยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับ โอ้ยต่ำ ลงไปจอย ถือครับถือถือถือ ถือแล้วตัวนี้ถือแล้ว เสร็จครับเสร็จ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ปีกไหมครับเนี่ยนี่ เดี๋ยวสิรุดเดี๋ยวสิรุด เอ้ย ใส่สวยเลยครับ ไอ้ มา หานตัวแรกนะครับ เขาหุ้มเขาหุ้ม หุ้มนะครับ นี่ เยอะๆแล้วครับ ตัวแรกครับตัวแรก ปลานิลตัวแรกของมือนี้ครับ เนาะ ยังไงก็ฝากมานะครับ อ่า มันมานะครับ ลุ้นกันต่อครับ มานี่แล้วพี่น้อง เปิดกล่องว่าทันได้ตัวนี้ อึ๊บ โอ้ย รอบนี้ปลาช่อนครับ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ จอดรถกันนำเลย เปิดกล่องมาได้ ยันรอยนี้ก่อนครับพี่น้อง อุ้ย ใส่สวยเลยครับ เอ้ย มานี่แล้วครับมานี่แล้ว เฮ้ยใส่งามๆเลยครับเฮ้ยเต็มกำมาเนี่ยครับ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง เอาสองแล้วครับวันนี้ ถือบ่เนาะพี่น้องเลย <laughs> ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ ถืออยู่ครับ ตัวหน่อยครับตัวหน่อย หน่อยก็เอา นี่ก็พอได้ เปิดกล่องวะ ว่าเปิดกล่องนี่ เออ คือแดดแต่เนาะวันนี้เนาะน้อง เอาเอาเท่านี้สักก้อนครับ นี่ ใส่สวยๆครับ เรื่อยๆครับ เอา ตัวที่เท่าไหร่ล่ะนี่ ที่สาม มานะครับวันนี้ มาชมผลงานเราครับวันนี้ ครับผลงาน ในหอด ปลาทับทิมครับ แต่กล้อง เปิดบ่ได้ครับ ด้วยบ่ได้เห็นตอนยิงเลย ฮอดปลาถึงยิง ปลานิล ใส่ คอตัวหนึ่งครับสวยใส่สวยๆ ครับ ตัวนี้ปลา ปลาถือเบ็ด ปลาสูตรสองตัวสูตรใหญ่เฮ้ย เต็มกับมันเนี้ยครับพี่น้อง เอา สำหรับผลงานมื้อนี้ก็แค่ซ้ำนี้แหละครับ ก็ถือประมาณนี้ดอกมาหาเลาะยิงปลาตกปลาครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า คลิปหน้าพอกันไหมครับ สำหรับการหาอยู่หากินบ้านเฮา ขี่รถ หาเลาะยิงปลา เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ